JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกๆ คนนะคะ วันนี้เรามาเรียนในวิชาภาษาอังกฤษ Let's go กับ teacher จ๋ากันอีกแล้วนะคะ นักเรียนคะ หนังสือเรียนแบบฝึกหัดเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เตรียมพร้อมเรียนแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเตรียมแล้วนะคะ ไปเรียนกันเลยค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือไปที่หน้า 50 ค่ะ ในหน้านี้จะเป็นการ learn the words ก็คือเป็นการเรียนนะคะคำศัพท์ว่าคำศัพท์แต่ละคำเนี่ยนะคะ หมายถึงอะไร ให้นักเรียนดูรูปภาพ teacher จ๋าจะเปิดซีดีให้ฟัง จากนั้นเราจะมาตอบคำถามกันค่ะ ไปฟังกันค่ะ
A. Learn the words. Number 1.
Went backpacking.
Number 2.
Raked leaves.
Number 3.
Went sledding.
Number 4.
Had a snowball fight.
Number 5.
Had a picnic.
Number 6.
Picked flowers.
Number 7.
Went swimming.
Number 8.
Built a sandcastle.
ค่ะ หลังจากที่ฟังนะคะ เป็นการพูดถึงนะคะ เป็นการถาม What did you do last weekend? ซึ่งในหน้านี้จะเป็นการถามถึงสิ่งที่ทำมาแล้วหรืออดีตนั่นเองค่ะ B. Ask and answer.
Andy, Kate, Scott and Jenny are showing photos of what they did last weekend. เขาบอกว่า Andy, Kate, Scott และเจนนี่กำลังโชว์รูปที่ตัวเองทำเนี่ยนะคะ เมื่อวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ดังนั้นเรามาดูกัน ถ้าคำถามถามว่า What did you do last weekend? Andy ตอบเป็นคนแรกค่ะ I built a sand castle ก็คือฉันได้ไปนะคะก่อปราสาททรายมาที่ทะเล Number two ถ้าเป็นนะคะเคทเคทจะตอบว่าอะไรคะ What did you do last weekend? เคทก็ต้องตอบว่า I went backpacking ก็คือนะคะได้แพ็คกระเป๋านะคะไปเที่ยวนั่นเองค่ะ Number three, What did you do last weekend? ถ้านักเรียนเป็นสกอต นักเรียนจะตอบว่าอะไรคะคำตอบค่ะ I had a picnic ก็คือไปปิกนิกมา Number four, What did you do last weekend? นักเรียนเป็นเจนนี่ นักเรียนตอบค่ะ I rake leaf ก็คือกวาดใบไม้ที่มันร่วงหล่นนั่นเองค่ะ เรามาดูกิจกรรมนะคะ บอร์ดนี้เป็นบอร์ดที่โชว์เกี่ยวกับ weekend activities ก็คือกิจกรรมวันหยุดนั่นเองนะคะ ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ ดังนั้นเรามาดูกันนะคะ teacher จ๋าจะยกตัวอย่างแค่บางประโยคมาให้นักเรียนได้ดูคำถามเมื่อสักครู่นี้เราก็ได้นะคะ ดูตัวอย่างไปว่า ถ้าเป็นการถามว่าเธอช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเธอทำอะไร เราจะใช้คำถามคือ What did you do last weekend? แล้วถ้าเป็นเขาผู้ชาย ถ้าเป็นเขาผู้หญิง และถ้าเป็นพวกเขา เราจะใช้คำว่าอะไร teacher จ๋ายกตัวอย่างให้ค่ะ ถ้าเป็นเขาผู้ชายนะคะทำอะไรมา เธอไปทำอะไรมา เราจะใช้คำว่า What did he do last weekend? เชอจ๋าเอาข้อหนึ่งก็คือ He went backpacking เขานะคะแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวมา ต่อไปค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิง teacher จ๋าเอาข้อที่ 5 นะคะ คือ What did she do last weekend? แล้วภาพที่ 5 ล่ะ เขาผู้หญิงคนนี้ไปทำอะไรมา She went sledding ก็คือไปเล่น sledding นั่นเองนะคะ และถ้าเป็นพวกเขา What did they do last weekend? นะคะ ก็ teacher จ๋าภาพข้อ 2 They built a sand castle ก็คือพวกเขาได้ไปสร้างปราสาททรายมาก็คือที่ทะเลนั่นเองนะคะ สังเกตไหมคะ ถ้าเมื่อไหร่ประธานเราจะใช้คำว่า What did he do last weekend?
ประธานก็ต้องขึ้นก่อนก็คือ he ถ้าประธานเป็นผู้หญิง What did she do last weekend? She และถ้าประธานมีมากกว่าหนึ่งคือพวกเขา What did they do last weekend? ประธานที่จะต้องตอบก็คือ they นั่นเองค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้เรียนคำศัพท์กันมาแล้วนะคะ ว่าช่วงวันหยุดเนี่ยทำอะไรมาบ้าง ดังนั้นเรามา listen and sing นะคะ เรามาขยับตัวก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราเข้าไปทำแบบฝึกหัดกัน ตั้งใจนะคะ นักเรียนสามารถที่จะฝึกร้องตามได้นะคะ ออกกำลังกายลุกขึ้นมาขยับตัวค่ะ ไปฟังกันค่ะ
D. Listen and sing. What did you do?
What did you do? Where did you go? Who did you see last night? Please tell me, what did you do? Where did you go? I had fun last night. Oh, what did you do? Where did you go? I had a wonderful time. I stayed home and did my homework. I had a wonderful time. What did he do? Where did he go? Who did he see last night? Please tell me, what did he do? Where did he go?
He had fun last night.
Oh, what did he do? Where did he go?
He had a wonderful time. He stayed home and did his homework. He had a wonderful time last night.
He had a wonderful time.
แอบขยับตัวกันอยู่ใช่ไหมล่ะคะ ค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดมานะคะ ไปแบบฝึกหัดที่หน้า 48 ในหน้านี้ค่ะ ในหน้านี้จะเป็นการฝึกให้นักเรียนนะคะ ได้โยงเส้นพร้อมกับคำนะคะว่าแต่ละคำที่เราเรียนมานะคะ ตรงกับภาพไหน เดี๋ยวเชอร์จ๋าจะให้เวลานักเรียน แต่ก่อนจะทำนะคะ เดี๋ยวเชอร์จ๋าจะอ่านให้นักเรียนฟังก่อนนะคะคำแรกค่ะ lake leaf คำที่สอง had a picnic คำที่สาม pick flowers คำที่สี่ went sledding คำที่ห้า went backpacking และคำที่หก build a sand castle เชอจ๋าจะจับเวลาให้นักเรียนได้ทำนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาเฉลยพร้อมกันในหน้านี้ค่ะ ตั้งใจทำนะคะ ไม่ยากไม่ยากค่ะ นักเรียนน่าจะเสร็จแล้วนะคะ งั้นเรามาเฉลยกันค่ะ การเฉลยนะคะ เราจะมาโยงเส้นด้านหน้ากันก่อน ให้ครบทั้ง 6 ข้อ จากนั้นเราค่อยไปโยงนะคะ ข้างหลังในส่วนของข้างหลังนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ เป็นกระเป๋า นักเรียนคิดว่าเป็นคำว่าอะไรคะ คำนี้ค่ะ went backpacking ข้อที่ 2 ค่ะ เฉลยเลยนะคะ Lake leaf ข้อที่ 3 went sledding ข้อที่ 4 had a picnic ข้อที่ 5 pick flowers และข้อที่ 6 build a sand castle ดังนั้นนะคะเรามาดูนะคะการโยงเส้นข้างหลังบ้าง Lake leaf นักเรียนโยงไปภาพไหนคะ เฉลยเลยนะคะ ภาพนี้ค่ะ had a picnic ภาพนี้ค่ะ pick flowers นักเรียนโยงไปไหนคะ ภาพนี้เลย went sledding went backpacking และ build a sand castle นักเรียนคะอย่าลืมตรวจไปด้วยนะคะ แต่ถ้าใครถูกหมดเลยเนี่ยก็เก่งมากๆเลยค่ะ และอย่าลืมนะคะ ถ้าเราทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ส่งคุณครูประจำชั้นด้วยนะคะ ค่ะ เราไปดูในหน้าที่ 2 กันเลยค่ะ ในหน้านี้นะคะเราจะมาทำพร้อมกัน เขาบอกว่า look at the chart, complete the questions and answer ก็คือให้นักเรียนนะคะดูว่าพวกเขาเนี่ยทั้งนะคะ Bill and Steve, Jack, June, Debbie and Mary ก็คือนะคะ พวกเขาเหล่านี้ Saturday Sunday วันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ย พวกเขาไปทำอะไรกันมาบ้าง คำถาม What did Bill and Steve do last weekend?
เราก็มาดูค่ะ พวกเขามากกว่าหนึ่ง ถาม they Bill and Steve ประธานก็ต้องเป็น they เรามาดู Saturday เขาไปทำอะไร แล้วสามารถใส่ and ได้เลยก็คือ they had a snowball fight and they went sledding ข้อที่ 2 What did Jack do last weekend? เขาบอกว่าแจ็คเนี่ยทำอะไรในช่วงวันหยุดที่ผ่านมา นักเรียนก็ดูค่ะ มีดอกไม้ แล้วก็มีตะกร้านะคะ มีแซนด์วิช มีผลไม้อยู่ นักเรียนคิดว่านักเรียนจะตอบอะไรคะ คำตอบก็คืออะไรคะ He picked flowers and he had a picnic ค่ะ ข้อที่ 3 คำถามนะคะ เหลือคำว่า last weekend ดังนั้นด้านหน้าจะต้องเป็นคำว่า What did Jane do last weekend? ก็คือเจนทำอะไรเมื่อวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา จากภาพค่ะ ตอบได้คือ she อะไรคะ She went backpacking and she raked leaf ก็คือกวาดใบไม้ค่ะ ข้อที่ 4 ไม่เหลือคำเลย ให้นักเรียนฝึกสร้างประโยคคำถามก็ต้องเป็น Debbie and Mary ก็คืออะไรคะสองคน What did Debbie and Mary do last weekend? ขึ้นต้นประโยคนะคะ พวกเขาก็ต้องเป็น They went swimming and they built a sand castle ก็คือพวกเขาไปว่ายน้ำมา แล้วก็ได้ไปสร้างกระปราสาททรายมาด้วยนะคะ ค่ะ แบบฝึกหัดสองหน้านะคะ เรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมส่งนะคะ และในส่วนของข้อ C เกี่ยวกับตัวนักเรียนค่ะ เขาบอกว่า What about you, right? ก็คือแล้วนักเรียนล่ะ เขียนคำตอบให้นิดนึงนะคะ เขาบอกว่า What did you do last weekend? เมื่อวันหยุดที่ผ่านมา นักเรียนไปทำอะไร นักเรียนก็เขียนไปเลยค่ะ ในแบบของนักเรียนนะคะ แต่ต้องเป็นอดีตนะ ไม่ว่าจะเป็น I did my homework, I play game, I watch TV หรือ I went shopping อะไรก็แล้วแต่ แต่นักเรียนคะอย่าลืมนะว่ากริยานะคะ จะต้องเป็นกริยาช่องที่ 2 คืออดีตผ่านมาแล้วค่ะ Number two, what did your friend do last weekend? ดังนั้นแล้วเพื่อนเราล่ะเขาทำอะไร นักเรียนอาจจะสอบถามเพื่อนนะคะ โดยการคุยกันนะคะ ว่าเขาอะทำอะไรและจากนั้นก็เอาคำตอบมาใส่เท่านั้นเองนะคะ ก็หมายถึงว่าเราเนี่ยก็เรียนเกี่ยวกับ What did you do last weekend คือวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาทำอะไร เป็นการพูดถึงนะคะ สิ่งที่ทำในอดีตหรือสิ่งที่ทำมาแล้วนั่นเองค่ะ ค่ะ ยังไงก็นักเรียนเชื่อว่านักเรียนทำได้อยู่แล้วนะคะ ค่ะ และสำหรับนะคะในวันนี้เชอจากก็ต้องขอตัวไปก่อน เอาไว้เจอกันนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย